เรื่องของแผนปฏิบัติการโครงสร้างพื้นฐานในเขต อี อี ซี ปี หกหกถึงเจ็ดศูนย์ นะคะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นแผนที่จะไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ตั้งงบไว้มากถึง สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะครอบคลุมทั้งเรื่องของการยกระดับขีดความสามารถระบบทางรางทางน้ำให้มันเชื่อมต่อกับการขนส่งรูปแบบอื่น รวมถึงยกระดับโครงข่ายคมนาคมนะคะ ให้เชื่อมโยงกันแบบไร้รอยต่อ แล้วก็มีการพัฒนาโครงข่ายให้เป็นเชิงรุก แล้วก็นำเทคโนโลยีมาใช้มากขึ้น ก็เรียกว่ารองรับ เงินเม็ดเงินจากต่างชาติที่จะมาลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี นะคะ โครงการก็อย่างเช่นการสร้างระบบขนส่งมวลชนรองเอ่อรองรับรถไฟความเร็วสูงนะคะ ชลบุรีบ้านบึง อี อี ซี ไอ และระยองแล้วก็บ้านค่ายค่ะ
อืม
อืมค่ะ
มีโครงการพัฒนาระบบจราจรขนส่งอัจฉริยะ การจัดการใช้พลังงานสะอาดนะคะ แล้วก็ในส่วนที่จะ เริ่มในปี หกเจ็ด ไปเนี่ยก็จะเป็นรถไฟทางคู่สายใหม่ช่วงศรีราชาระยองค่ะ
อ๋อ
และอีกอันนึงอันที่สำคัญมากก็คือ Dry Port ที่ฉะเชิงเทราค่ะ
อืม
อืมอืม